เลย ก็คือ ดิฉันเนี่ยทำงานกับประชาชนในพื้นที่เยอะในเรื่องของภัยพิบัติและน้ำท่วมมานาน ไปเดินกับอาจารย์ศศินก็ไปเมื่อวานก็เพิ่งไปปราจีนบุรีเพราะว่าน้ำท่วมหนักก็เลยอยากรู้ว่าไป ท่วมหนักเพราะอะไร ก็พาอาจารย์เสรีไปด้วยกันเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ แต่ประการแรกเนี่ยคือก่อนหน้าจะไปน้ำท่วมเนี่ยได้คุยกับประชาชนเยอะทีเดียวในคนที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ ออกมาเนี่ยเราก็แอบเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไปคุยกับเขา เขาก็บอกว่าหนึ่งทำไมถึงมีตัวเลขนี้ แล้วถ้าฉันเป็นชาวบ้านที่อยู่ในแนวเหล่านี้ฟลัดเวย์หรืออะไรก็ตาม แล้วอยากเข้าไปสมัครยังไง จะเข้าไปได้ไหมไอ้แปดร้อยคนนี้มีชื่อแล้วเหรอทำไมถึงรู้ว่าแปดร้อยคนแล้วถ้ามา สามพัน คน เพราะว่าฉันเป็นคนมีได้รับผลกระทบจะไปอย่างไร อันที่สองคือข้อมูลอะไรที่จะให้ไปพูดคุยกัน เช่น จะคุยภาพรวมไหมว่าทำหมดนี่แล้วแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ไหนและที่ไหนต้องท่วมที่ไหนต้องรับผลกระทบชดเชยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีให้ก่อนไหมจะได้ไปคิดมีกันบ้านแล้วจะได้ไปคุยกันถูกว่าแลกเปลี่ยนอย่างไร ประการที่สามถ้า เกิดว่าถึงเวลาไปตรงนั้นแล้ว แล้ว ไม่เห็นด้วยเช่นโมดูล เอ ห้า ไม่อยากให้สร้างเพราะมีผลกระทบกับชีวิตไม่ต้องการเงินชดเชยแม้แต่บาทเดียว ยกเลิกได้ไหม สิ่งที่จะให้ไปฟังนี่คือส่วนร่วมแล้วตัดสินใจด้วยได้ไหม นั่นคือที่ที่เขาเสนอมาค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าหากว่าเสนอว่าการประชาพิจารณ์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนต้องการขอเป็นประชามติทั่วประเทศทำได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ที่เขาบอกมา กับเราเป็นประชาชนทั่วไปที่อยู่ในแนวน้ำท่วมทั้งหลาย ซึ่งเขาบอกว่าทำไมต้องคิดอย่างนี้ เพราะว่าผลกระทบจากน้ำท่วมหลายๆที่แม้แต่วันนี้ก็เกิดจากการบริหารจัดการ เล่าประเด็นเล็กๆเป็นเคสให้ฟังว่าเมื่อวานที่ไปที่ปราจีนบุรี ข่าวบอกว่าน้ำท่วมที่กบินทร์บุรีน้ำท่วมหนักที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ปีนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เลยไปดูอาจารย์เสรีดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ปลายน้ำคืออำเภอเมืองปราจีนบุรีกลางน้ำก็คือศรีมหาโพธิ์และต้นก็คือกบินทร์บุรี ผลปรากฏว่า ไปเนี่ยชาวบ้านวิ่งมาหาบอกว่าอาจารย์เสรีช่วยหน่อยเขาปิดประตูน้ำเพราะประตูน้ำทั้งหมดปิดหมดตั้งแต่ฝนตกลงมาฝนตกประมาณสองร้อยมิลรวมๆปีที่แล้วตกสี่ร้อยมิลสถานการณ์ต่างกันมากนะคะดิฉันเดินดูในทุ่งไม่มีน้ำเลยแห้งแง่แก่ซึ่งนะข้าวตรงนั้นเนี่ยเป็นข้าวขึ้นน้ำหรือว่าข้าวฟางลอยต้องการน้ำสามเมตรตอนนี้น้ำอยู่ห้าสิบเซน แก้มลิงไม่มีน้ำเลยก็เพราะว่าปิดประตูน้ำหมด ก็ถามว่าทำไมถึงปิดประตูน้ำน้ำก็เลยอั้นอยู่กับบินบุรีก็เลยต่อท่อเพราะว่าบีบให้น้ำอยู่ในแม่น้ำเท่านั้น น้ำตอนนี้ที่ตัวอำเภอเมืองก็ปริ่ม จะล้นตลิ่งจะแย่อยู่แล้ว ก็บีบกันไป เสร็จแล้วพอบีบไปบีบมาน้ำก็เลยแตกนะคะ ก็แตกที่ศรีมหาโพธิ์เข้าตัวเมืองท่วมตอนนี้กำลังหนักที่สุด แล้วก็พอคุณปลอดประสบมาบอกลองดูเปิดสัก สามสิบ เซน ดิฉันถามว่าทำไมต้องลองอ่ะ ท่านไม่ทราบหรือว่าเปิด สามสิบ เซนแล้วจะเข้าทุ่งที่ระดับเท่าไหร่ จะท่วมที่ระดับเท่าไหร่ ถามว่ากรมชลไม่มีไม่มีข้อมูลเหรอ เชื่อว่ามีค่ะ ใช่ไหม ทำไมต้องลอง แล้ววันนี้ก็ลองใหม่อะลองเปิดประตูอื่นอีก สามสิบ เซน เพราะว่าชาวบ้านม็อบแล้วชาวบ้านทนไม่ไหว เพราะตั้งคำถามแบบนี้ ก็เลยถามว่า งั้นแบบนี้มันจะเหมือนไหมกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตอนนี้เรามีการต่อท่อแล้ว ตั้งคันหมดเลย และถึงเวลาก็ไม่เปิดประตูน้ำ แล้วก็จะทำให้แตกไปตรงนั้นตรงนี้ หรือเปล่า แล้วถ้าเขาจะถามในเวทีรับฟังที่ปราจีนบุรี แล้วเราจะตอบเขายังไง ก็ถามว่านี่การบริหารจัดการหรือว่าท่วมเพราะว่าธรรมชาติกันแน่ ทำไมน้ำฝนปีที่แล้วน้อยมากกว่าหนึ่งเท่าตัวยังท่วมน้อยกว่านี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่ชาวบ้านกำลังตั้งคำถาม เป็นเคสที่ดิฉันได้รับฟังมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง
คุณดารินคะขอแทรกถามนิดนึงว่าในมุมมองของสื่อ
ซึ่ง ค่ะ
ซึ่งจากน้ำปี ห้าสี่ กับน้ำปีนี้กับการบริหารจัดการที่คุณดารินดูมาเนี่ย
อืม
ในความเห็นส่วนตัวของคุณดาริน มันจะนำไปสู่อะไรไหมคะ
คือดิฉันเนี่ยเห็นแล้วว่าความขัดแย้งเกิดแน่ๆ อย่างที่ปราจีนที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ย คือฟังชาวบ้านเยอะ ไปชาวบ้านบอกว่าต้นน้ำกระบินใช่ไหม เปิดประตูน้ำถามว่าข้างล่างไม่อยากให้น้ำไปหรือเปล่า ไม่ใช่ ชาวนาบอกว่าเปิดมาเลย ฉันอยากได้น้ำเพราะข้าวฟางลอย เอามาหน่อยเถอะ ทำไมไม่เปิด ปลายกลายเป็นว่าต้นน้ำปลายน้ำอยากได้น้ำแต่ว่าเปิดไม่ได้ มีทางลับกรมชล มีเจ้าหน้าที่กรมชลกันแล้วกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลมาว่าอาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่เกรงว่าถ้าทำโดยพลการไม่ได้รับคำสั่ง ถูกฟ้องขึ้นมาเช่นไปเปิดประตูน้ำและน้ำท่วมบ้านใครเขาฟ้อง เจ้าหน้าที่รับผิดชอบไม่ไหว ต้องรอผู้ว่ารอกบอสั่ง อ้าวแล้วอย่างนี้ ไอ้ไอ้หมดนี่ต้องรอกบอสั่งคนเดียว ใช่ไหม ถ้าสร้างแล้ว แล้วเกิดเหตุอย่างเงี้ย แล้วใครรับผิดชอบทำยังไงกับชาวบ้านล่ะคะ นี่นี่คือคำถามที่ชาวบ้านต้องการอยากจะรู้มากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งเรื่องป่าก็เหมือนกัน ป่าแม่วงของอาจารย์ศศินนี่แหละ อ่า เขาบอกว่ามีประชาชนถามมาเหมือนกันว่า ป่าตกลงเป็นของใคร เป็นของคนทั้งประเทศ หรือว่าของคนลาดยาวเท่านั้น การที่จะรับฟังความคิดเห็นว่าจะสร้างเขื่อนแม่วงหรือไม่สร้าง การที่จะต้องตัดป่าทิ้งเนี่ย ใคร ใครเป็นเจ้าของ ต้อง ต้องถามใครบ้าง ถามแค่นครสวรรค์พอหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามซึ่งสรุปแล้วในฐานะสื่อเนี่ยค่ะ ไทย พี บี เอส คุยกันว่าจากนี้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องหนึ่งคือข้อมูล สองคือวิธีการที่จะทำการรับฟังความคิดเห็นที่ถูกต้องที่ได้รับการยอมรับคืออะไร ดังนั้นเราก็อยากจะได้รับความร่วมมือจากท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่แหละว่าก่อนที่รัฐบาลจะทำเรื่องนี้คงจะต้องมีการให้ความรู้ เพราะว่าชาวบ้านหลายส่วนบอกไม่รู้ไม่มีข้อมูล แล้วฉันจะตัดสินใจได้อย่างไร เราคงต้องทำหน้าที่นี้คงไม่ใช่เฉพาะไทย พี บี เอส นะคะ ก็หวังใจว่าเพื่อนๆสื่ออื่นๆต้องช่วยกัน ถ้าข้อมูลมีชาวบ้านตัดสินใจเองได้ดิฉันเชื่อว่าเขารู้ข้อมูลบางทีดีกว่าภาครัฐซะอีก เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่อย่างประตูน้ำอ่ะเขายังบอกเลยว่าปราจีนอ่ะห้าสิบเซนอ่ะนาเอาอยู่แห้งมาก และท่านถ้าท่านไปดูนะ ท่านจะเห็นเลยว่าฝั่งน้ำเนี่ยถนนนี่เป็นคันกั้นสูง สี่ห้า เมตร ฝั่งหนึ่งเนี่ยท่วมถึงหลังคาอีกฝั่งหนึ่งแห้งเลย ข้าวรอน้ำอยู่ไม่ไป เพราะท่อลอดปิดประตูน้ำปิด อันนี้คืออะไรการบริหารจัดการต้องเป็นคำตอบให้ประชาชนได้ค่ะ
คุณดารินคะ เท่าที่ผ่านมาคุณดารินคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหลายคนมาก แต่มันก็ยังมีความสับสนในเรื่องของโครงการ สามจุดห้า แสนล้าน เพราะมันไม่เคยมีความชัดเจนเลย ถ้าสื่อจะต้องทำข้อมูลตรงนี้เพื่อเผยแพร่ สื่อจะไปหาใคร ใครคือคนที่รู้ที่สุดคะ
คือทุกด้านจริงๆแล้วเนี่ยเราก็หวังว่ากบอ.จะให้ข้อมูลกับเราคุณปลอดประสพเองก็บอกว่าเชิญไทย พี บี เอส โดยเฉพาะเลยขอให้กรุณาไปทุกเวทีนี้เราก็เลยรับปากรับปากท่านแล้วนะว่าไปแน่นอนค่ะยินดีอย่างยิ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือนักวิชาการในประเทศนี้คงต้องเป็นหลักให้แผ่นดินเหมือนกันนะคะท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนเพราะว่าถ้าประชาชนไม่มีข้อมูลต่อไปเราคงต้องเป็นแบบลองเอาอะค่ะลองว่าเปิดประตูน้ำสามสิบเซนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันเนี่ยเราจะลองกันไปอีกนานไหมหวังหวังว่าจะได้รับความร่วมมือค่ะ